วันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร นายชลธี ยังตรง เป็นประธานเปิดกิจกรรมหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ เพิ่มรอยยิ้มเติมความสุขให้คนยโสธร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมด้วยคณะส่วนราชการ หน่วยงาน และอาสาสมัคร พอสว ทั้งนี้ นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงาน ได้นำภารกิจสำนักงานออกให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ห่างไกล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการประชาชนในทุกๆด้าน อาทิเช่น ด้านสาธารณสุข ส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันโรค แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ แก่ประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดาร ห่างไกลคมนาคม และเพื่อเทิดพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันเสด็จสวรรคต สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ บ้านหนองแสง หมู่ที่ แปด ตำบลโพไซ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยถือปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร ร่วมโครงการเสริมสร้างคุณธรรม ค่านิยมและความเป็นไทย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน ประชาชนได้ศึกษา และฝึกฝนอบรมหลักธรรม คำสอนทางพระพุทธศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งการปลูกฝังคุณธรรมดังกล่าว จะช่วยให้เกิดการปรับเปลี่ยน ค่านิยมให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย จิตสาธารณะ มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ส่งผลให้เด็กและเยาวชน และประชาชนมีจิตใจที่เข้มแข็ง เติบโตเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพสืบไป ณ ศาลาการประเรียน วัดนาโป่ง ตำบลนาโป่ง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร มอบหมายให้นางสาวภัทรานิษฐ์ คงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ตรวจประเมินโรงงานสถานประกอบกิจการสีขาว จังหวัดยโสธร เพื่อดำเนินการตรวจประเมินในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ภายใต้คณะทำงานขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการ ห้าสิบ ตำบลมั่นคง พื้นที่ปลอดภัย ยาเสพติด จังหวัดยโสธร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ แห่ง ณ พื้นที่อำเภอมหาชนะชัย และพื้นที่อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายอดิศักดิ์ชาลี นิติกรชำนาญการ รับคำร้องทุกข์ ครเจ็ด และสอบข้อเท็จจริงลูกจ้าง กรณีนายจ้างเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายค่าชดเชย จำนวน สอง คน โดยพนักงานตรวจแรงงาน จะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ และพรบคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อไป วันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกา นางสาวรามีอาสกลา นักวิชาการแรงงาน ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ด้านกฎหมายแรงงาน ที่เกี่ยวข้องกับแรงงานนอกระบบ แรงงานภาคเกษตร เพื่อการคุ้มครองและสวัสดิการแรงงาน หลักสูตรฝึกอาชีพ พัฒนาทักษะฝีมือ หลักสูตร การทำไม้กวาดดอกหญ้า และไม้กวาดทางมะพร้าว ณ ศาลาประชาคมหมู่ที่ สิบ บ้านสิงห์ ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร มีผู้เข้าอบรมจำนวน ยี่สิบห้า คน เวลา สิบห้านาฬิกา นางสาวภัทรนิษฐ์คงนิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมสังเกตการฝึกซ้อม ดับเพลิงขั้นต้น ฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ในสถานประกอบกิจการ ณ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สาขาไทยเจริญ ซึ่งดำเนินการอบรม ดับเพลิงขั้นต้น และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ โดยหน่วยฝึกเทศบาลกุดชุมพัฒนา ซึ่งเป็นหน่วยฝึกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน การดำเนินการเป็นไปตามกฎกระทรวง เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยดำเนินการภายใต้มาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวราตรีสังคมศิลป์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อทั้งมวล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดยโสธร จัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อสำนึกในพระกรุณาธิคุณ แสดงความจงรักภักดี ถวายพระราชกุศล รวมทั้งส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้นำหลักธรรมทางศาสนาไปปรับใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิต สามารถนำหลักธรรมทางศาสนาเสริมสร้างคุณธรรมและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม
เวลา สิบห้านาฬิกา นายสุวิทย์ กลวงศ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวภัทรานิษฐ์ คงนิล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงขั้นต้น ฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานประกอบกิจการ ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยโสธร ซึ่งดำเนินการอบรมดับเพลิงขั้นต้น และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ โดยหน่วยฝึกเทศบาลกุดชุมพัฒนา ซึ่งเป็นหน่วยฝึกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน การดำเนินการเป็นไปตามกฎกระทรวงเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยดำเนินการภายใต้มาตรการเร่งด่วนในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า วันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธร จัดโครงการส่งเสริมให้มีการจัดสวัสดิการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานหญิงในสถานประกอบกิจการ เพื่อส่งเสริมความรู้การดูแลสุขภาพอนามัยพื้นฐาน